สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมามทีวีนะคะ อยู่กับพี่เชฟเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ reaction เตนิวอีกแล้วก็คือกินกันกับเตนิว Special ซึ่ง จริงๆแล้วว่าเราก็ค่อนข้างที่จะตามน้องๆมาสักพักใหญ่ๆแล้วเราก็รู้สึกถึงความจิ้นความฟิน ความที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย คือเราไม่ได้ดูซีรีส์เขาเลย นอกจากตอนตัดอย่างที่น้องๆแนะนำว่าให้พี่เชฟกลับไปดูได้ไหม ตั้งแต่เพื่อนกันอะไรนะ Kiss Me Again หรืออะไรอะไรอะไรอุ้ยขอโทษนะถ้าอ่านผิดอะ ใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนี้แหละเราก็ไปดูตอนตัดซึ่งจริงๆอะ พอดูตอนนี้แล้วเรารู้เลยว่าเขาอะตอนนั้นเขาเด็กมาก เนาะก็คือความพัฒนาความหล่อเหลาความอะไรเพิ่มขึ้นเยอะมากเธอโอ้ โอเคปาวันนี้เราจะไปดูใน EP 4เนาะซึ่งหน้าปกคลิปเห็นพี่เจนนี่ด้วยกับพี่บุโกะเนาะเธอแล้วคิดดูว่าสองคนนี้ จะบัวบาขนาดไหนเนาะน่ารักน่ารักโอเคปะเราไปดูกันเลยค่ะ
ครั้งนี้กลับมาแบบ special เลยแซ่บมากๆแน่นอน ทั้งรายการเนี่ยเราจะถอดเสื้อถ่ายกันเราจะถอดเสื้อถ่ายกัน
ยังไงสิ
แสดงว่าชอบจริงๆนะเนี่ย
ไฮไลท์เลยเนาะ
อันนี้คือฟินเหรอ
เติมหน่อยเติมหน่อย
หิวแล้วนะแต่ฉันก็เพิ่งกินข้าวอีกแล้วแล้วฉันก็หิวอีกแล้ว
เจนะ
เอ็นดู
เจนิวเจนิว
ดูเผ็ดกับกูอีก ก่อนอื่นนะสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เห็นบรรยากาศนี้มานานแล้วเพราะนี่คือการ comeback ของกินกันกับเตนิว
เย้
เปิดบนรถ
กลับมาครั้งนี้ครับไม่กลับมาธรรมดาแน่นอนกลับมาพร้อมกับเป๊ปซี่
อ่า
ซึ่งครั้งนี้กลับมาแบบ special เลยแซ่บมากๆแน่นอนทั้งรายการเนี่ยเราจะถอดเสื้อถ่ายกันเราจะถอดเสื้อถ่ายกัน
<laughs>
เวลาพูดถึงเป๊ปซี่เนี่ยเวลากินมันต้องกินคู่กับอาหารแซ่บๆ get ป่ะเพราะยิ่งกินคู่อาหารแซ่บๆมันยิ่งแบบมันแซ่บไปกันใหญ่ไปกันโตเข้าใจป่ะยิ่งเป็นอาหาร
ใช่คือ
เออ
ไทยยิ่งเข้า
วันนี้ก็คือไม่ได้มันแค่2คนเรามาอีกกับพี่สาว2คนของเราคนแรกเนี่ยเป็นสาวใต้ของฉันเองพี่เจนนี่บอร์ไหน
อือฮึ อืม
ส่วนอีกคนนึงเป็นเจ้าหญิงที่แบบโอ้โหช่วงนี้คือแบบผอมมากก็คือพี่บุ๊กโกะ
อืม เดี๋ยวไปเจอกับพี่เขาเลยดีกว่านะครับตอนนี้เดี๋ยวขอเซ็ตผมมันจะได้หล่อๆ ปลาโอ้โห
โผล่มาที่นี่ไปพบกับพี่สาวผมเลยครับเป็นสาวใต้นะครับที่มาจากหาดใหญ่ครับพี่เจนนี่ปานา
เออ อ่า
โอ้ย โยโบร โย
โบเราโบเรา
โบเรา
ไม่เธอไม่ใช่โบเรา
นี่โบสู
โบสูเธอไม่ได้คนใต้นี่โบเราคน
คืออะไร
นี่โบเรา
ใต้สวัสดีเจนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ชุดสวยมีเว้า
<laughs>
เฮ้ยสีสวย
ด้วย
แป๊บหนึ่งพวกเธอต้องชมว่าหน้าสวย
สีสวย ไม่ใช่
สวยเข้าใจไหม
เข้าใจการเลี่ยงบาลีไหม
ได้
ไปพวกนี้แบบ
เป็นสมาธิสนธิได้ไหมแบบสวยทั้งชุดทั้งหน้าอย่างเงี้ย
อีกหนึ่งพี่สาวคนนี้เนี่ยเป็นกูรูในเรื่องของการกินเลย
ถูกต้อง
พี่บุโกะครับ
แหมไม่ต้องจุดธูปมาเอง
ค่ะ
อืม
เรียกปุ๊บมาปั๊บเลย
อ่ะพูดถึงเรื่องการกินก่อนพี่เจนนี่ พี่เจนนี่ชอบอาหารแบบไหน
จริงๆฉันเป็นคนแบบกินเก่งมากน้อยมื้อ แต่แต่ละมื้อปริมาณเยอะ
อื
ผู้ชายอย่างคุณผู้ชาย
ม
เราผู้หญิงสวย
อ๋อ
ถามพี่บุ๊กโกะบ้างดีกว่านอกจากเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงยังเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการกินด้วย
พี่ชอบกินมากพี่พูดตรงๆเลยไปที่ไหนพี่ต้องจัดหนักจัดเต็มเลย
อาหารเหรอฮะ
อาหาร
ที่ไปกินมาเนี่ยอยากถามว่าถึง100 ล้านยังครับ
โอ้ยพี่ว่าเกิน
หมายถึงราคาที่จ่ายนะ
เงินเหรอไม่ไหวจ่ายไม่ต้องจ่ายขนาดนั้น เราเน้นแบบไม่ต้องจ่ายแพงมากแต่อร่อยแต่พี่ชอบอาหารไทยนะพี่ชอบกินอาหารไทย
ถ้าพี่บุ๊กโกะชอบกินอาหารไทยถือว่ามาถูกที่ถูกเวลามากเท่านี้นะครับเป๊ปซี่จะพาเรามาเจริญอาหารด้วยกันครับ
โอ้ย
และโต๊ะเจริญอาหารโต๊ะแรกนะครับมีชื่อว่ายกทะเลไทยมาไว้ที่โต๊ะ คอนเซปต์ของโต๊ะนี้นะครับคือเราจะรวบรวมวัตถุดิบจากท้องทะเลไทยที่ใครๆก็อยากกินโดยแต่ละเมนูเนี่ยจะเป็นเมนูไฮไลท์ของร้านอาหารที่ทุกคนชื่นชอบครับ
พี่ชอบร้านสมศักดิ์ปูอบ
สมศักดิ์ปูอบมีครับนี่เลยเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น
เธอฉันอยากกินแล้ว
แล้วก็มีนี่ครับหมึกไข่นึ่งมะนาวจากร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ด
เป็นตาแซ่บค่ะ
และนี่ครับปูม้านึ่งเนื้อขาว
แล้วก็ยังนี่ปลากระพงทอดน้ำปลา
ฉันมากกับการดู ทำลาย
เมนูต่อมาครับหอยแครงแบบสดๆ
ฉันชอบมากถึงแม้ว่า
และพิซซ่าหน้าซีฟู้ด extreme นะครับจากพิซซ่าฮัทถาดนี้ครับผม
ซีฟู้ด
แต่จะให้อรรถรสในการรับประทานอาหารนะจ๊ะมันต้องกินคู่กับอันนี้เลยเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลทำให้เราเจริญอาหารยิ่งขึ้นจ้า
ขาดไม่ได้เลย
เอาไปเลยเย็นๆเลยใช่เย็นๆมาเลย
ผมต้องเติมหน่อยแล้วผมดื่มเยอะไงเมื่อกี้
งั้นเดี๋ยวเติมเสร็จมาชนกันหน่อยดีกว่า
นี่ใส่ตาเซ็กซี่นิดนึงนะ
เย้ มาครับถ้าพร้อมแล้วแรงลงครับ
ว้าว
แรงลง แรงลงสั่นวะ
หมึกไข่นึ่งมะนาวอร่อยมาก
สดหวานปลาหมึกกรอบแล้วน้ำมะนาวเป็นมะนาวแท้
ใช่มะนาว
ไปนะอยากได้ข้าวเปล่าเลยอ่ะ
แม่
ทุกคนปลากระพงเนื้อแน่นแบบมากมากมากทอดกรอบแบบกำลังดีเลยอ่ะแม่
ครับ
น้ำปลาหอมไหม
หมูปลาหอมหวานอร่อยมาก
หรอ
ปลากระพงทอดน้ำปลาทอดมากรอบแล้วก็มีความแบบหวานเค็มของน้ำปลานี้บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถึงเครื่อง
กุ้งอบวุ้นเส้นจากสมศักดิ์ปูอบรู้สึกถึงแบบความสดของมันนะครับมันเด้งๆอ่ะ
กุ้งเด้งกุ้งสด
กุ้งเด้งกุ้งเด้ง อร่อยอร่อย
นี่ของฉันบ้างเป็นหอยนี่หอยแครง
อุ้ย นี่คือวิธีการกินที่รวมมาแต่ละตัวมาอยู่ในช้อนเดียวนะ
เนื้อหอยหวานมาก
เออ
ดูตอนแรกดูเป็นตัวร้ายขึ้นมาเลยดูแบบดูแซ่บดูเผ็ดขึ้นมาเลยอะ
อร่อยมากอ่ะปูหวานมากหวานมากๆเลยอร่อยมาก
จริง
เตไม่เคยไปชะอำหมอ
<laughs>
เตดูตื่นเต้นน่ะ
นี่กินกันเพลินเชียวมาชูรสชาติกับเป๊ปซี่กันหน่อยไหมครับนี่ข้ามไป
อุ๊ยฉันต้องกินเป๊ปซี่แล้วล่ะทั้งนั้นอ่ะ
ทุกคนเผื่อท้องไว้ก่อนครับเผื่อใจเผื่อท้องไว้ก่อนเพราะนี่แค่โต๊ะแรก
ฮะนี่เพิ่งโต๊ะแรกเหรอ
ยังมีอย่างนี้อีก3โต๊ะพร้อมไปโต๊ะต่อไปไหมครับ
อ่ะพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวกินโต๊ะนี้กันต่อก่อนครับ
โอเค
โต๊ะต่อไปกันเลยครับ
มันกินเยอะขนาดนั้นเหรอ อืม ใกล้เคียงแต่มี
โต๊ะเจริญอาหารโต๊ะที่2 นะครับกินอย่างราชาราคาไม่เกี่ยง
หมูกับเนื้อมา
โต๊ะนี้นะครับขอบอกได้เลยว่าเหมาะกับสิ้นเดือนมากเราจะรวบรวมสุดยอดร้านเมนูปังๆนะครับที่คัดสรรสุดยอดวัตถุดิบนะครับออกมาเป็นมื้อพิเศษรับรองว่าทุกคนเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับผม
เออ เขากินให้เราอยากกินได้ยังไงวะเป๊ปซี่นะ
อยากกินมากเลย
มาที่จานแรกครับ
สปอนเซอร์คิดถูกฉันจ้างสองคน
เป็นกุ้งเผา
กินได้แบบสดชื่นจริง
อันที่สองนะครับผมเป็นข้าวต้มแห้งปลาเก๋านะครับผมจากร้านโอชามข้าวต้มแห้งเอกมัย
ข้าวต้มแห้ง ไม่เคยได้ยินข้าวต้มแห้ง
ต่อมานะครับตำยำสองสหายทะเลเดือดจากร้านตำ20ถนนแจ้งวัฒนะ 14 ครับ
เราก็ดูโลกแคบเหมือนกันนะ บางอันเราไม่รู้จักอะคุณ
ต่อไปนี่ครับเป็นเมี่ยงปลากระพงครับผม
ปกติเคยกินแบบพวกเมี่ยงปลาทับทิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นปลากระ
อัน
อืม
พงเป็นปลาทะเล
นี้แบบดูพรีเมียมขึ้น
สเต็กครับสเต็กอันนี้ครับสเต็กเซอร์รอยน้ำจิ้มแจ่วนะครับจากร้านเจ้าเนื้อ
และนี่เลยนะครับบาร์บีคอนกับเมนูย่างให้ก้อนเซ็ต family ครับผม
อืม
บอกเลยอีกหนึ่งทีเด็ดของบาร์บีคิวเพซ่าคือน้ำจิ้มเขาใครๆก็รักน้ำจิ้มแซ่บมากๆ
มาก
จริงป่ะ บาร์บีคิวยังไม่เคยเข้าเลยนะเธออายุเท่านี้แล้วอะ
คำแรกที่ได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นน้ำจิ้มเขามาก่อนเลย
ใช่ไหมหรือฉันเคยปะฉันก็จำไม่ได้
พอกินปุ๊บเขารู้เลยว่าเป็นของบาร์บีคิว
ไม่เคยไม่เคย ไม่แต่อะไรก็ไม่รู้อะ จำไม่ได้ ที่อยู่ตามห้างอ่ะที่เป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะเธอ
ภาพเดินแถวสยามนี่โรตีเลยนะทำไมอ่ะสดมาก
<laughs> อะไรอ่ะ ชาบูชาบู
อ๋อ
ชาบูแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง
แล้วเจอเนี่ยเก๋าเหมือนกันด้วย
ไม่สด กูว่าสดอะทำไมอะ
กูเก๋านะเอาดิ
ตีกันแล้วตีกัน
ไม่ธรรมดา
สดมากสดมากน้ำจิ้มก็แซ่บมากครับ
โอ้นี่น่ากินนะ
ชอบอ่ะ
หอยนางรมสดมากเลยอ่ะพอกัดเข้าไปในมันมีน้ำโป๊ะออกมาหอมอร่อยมาก
น้ำโป๊ะเลยเหรอ
ออกมาเลยอ่ะอร่อยอร่อย
เจนนี่เวลาชอบกินข้าวต้มแห้งอ่ะจะชอบกินหนึ่งคำเดียวที่มันมีปลากับหมูบะเต็งเพราะมันจะได้ความหวานของหมูบะเต็งด้วยอย่างเงี้ยแล้วนี่คือแบบเนื้อปลาเก๋าแบบเด้ง
อันนี้นะครับสเต็กอันนี้ผมยาวมาก
ทำไม
เซอร์เลยเซอร์ลอยเลย
<laughs> เขาหิวข่าวมากเลยอะ
น้ำจิ้มเป็นเขาเรียกน้ำจิ้มแจ่วมะขามอ่ะ
แจ่ วกลมกล่อมมันไม่ใช่แจ่ว
มัน
น่ากิน
จีน
จะหอมอ่ะ
มากเลยอ่ะ
มันจะมีสายแจ่วแบบรสเค็มโดดหรือเปรี้ยวโดดอะไรเนี่ยแจ่วกลมกล่อมแล้ว
เนื้อนะน่ากิน <laughs> อะไรอ่ะไอ้ที่จะตายเออ
แม่มันไม่ได้จะหยิบให้แม่
แต่น้องหวังดีไง แล้วถ้าอย่างนี้นะพี่ไม่เอาขอเอาไปกินน้ำจิ้มแล้วถ้าเป็นชนีก็อย่างเงี้ย
<laughs>
อะไรนะ เข้าใจปะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลความดีจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเมื่อเรากินคู่กับ
เอาอีกแล้วเก็บเป๊ปซี่อีกแล้ว
เป๊ปซี่
เย้
เอาจริงๆจะไปหากินหลังจากที่ฉันดูจบ
แต่ละเมนูนะครับอร่อยทั้งนั้นเลยเหมาะกับสายอาหารไทยมากๆแล้วก็แน่นอนว่าดื่มคู่กับนี่เลยครับเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนะครับทำให้อาหารไทยนะครับเต็มรสชาติมากยิ่งขึ้น
กินกันมาหลายเมนูแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกม Exercise กันดีกว่าเพื่อเป็นการย่อยอาหาร
ได้
เกมชื่อว่าสุดยอดนัก ASMR
โอ้
กติกาง่ายมากใช่สอง
ง่ายมาก
มา
ง่ายมากนะ
ง่ายมาก
กติกาง่ายมากๆครับผม
ง่ายมาก
เออ
ครับ
ให้เราเนี่ยกินของที่เราได้มาโดยเราจะโอน้อยออกกันเลือกของมีของทั้งหมด4อย่างให้เบาที่สุดภายในเวลา30วินาทีโดยจะมีเครื่องวัดคืออยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
เครื่องวัดเดซิเบล
ไหน
ได้จับหนึ่ง
ไม่ใช่เลือกคนสุดท้ายค่ะออกคนแรกค่ะ
นิวคนที่สอง
คนที่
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 สาม
สาม
สาม จะได้เลือกคนแรกมีอะไรบ้าง
1 หรือ 4ให้เลือกเลข
อ้าวไม่รู้เลย เลยชนะทำไมเนี่ย
เบอร์สอง
เบอร์สอง
เสิร์ฟมาเลยเป็นลูกวอลเลย์บอล
กูไม่น่าเลือกเลยเบอร์สองค่ะ
และนี่คือข้าวเกรียบปลาครับผม
เบอร์หนึ่ง
โอ้ยและเบอร์หนึ่งนะครับข้าวแตน
อะไรอ่ะ ข้าวแตน
เอาเบอร์กลางสาม
นี่ไง
และเบอร์สามคือน้ำแข็ง
<laughs> อะไรอ่ะ
และเบอร์สุดท้ายครับผมเบอร์สี่ครับผม
โอ้
ต้อง
ย
เปิดฝาต้องเปิดฝาด้วย
ต้องเปิดฝา
เดี๋ยวเราจะเริ่มที่พี่บุ๊กโกะก่อนนะครับ
ทุกคนพร้อมนะ
พร้อมนะ
ฉันเกลียดการกั้นขำของเตมาก
หมดเวลา
เออ อุ้ยฉันคือการกับเขานะเธอเอาจริง อุ้ยนี่
เมื่อกี้นะพี่มุโกะนะครับได้ไป 66.5 เดซิเบลส่วนนี้พี่เจน
เออ
57.2 เดซิเบลซึ่งพี่เจนกินไม่หมด
และคนที่3นะครับนิวน้ำแข็ง8ก้อนครับถ้าพร้อมแล้ว
โหแล้วนี่ไม่เสียวฟันหรอแล้วไม่เสียวฟันบ้างนะ
และของนิวนะครับได้แม็กซ์สุดที่ 61.8 ครับผม
เฮ้ย
โหเคี้ยวเต็มที่เลยนะเมื่อกี้เพราะกลัวไม่ทัน
แต่กินหมด
และคนสุดท้ายนะครับเตเขาจะดื่มด้วยความเงียบเท่าไหร่นะครับ
มันได้หมูจริงแกฝาดังนะ
หมดเวลาเตนะครับได้ไป 79.2 เดซิเบล และบทลงโทษของเรานะครับ
<laughs> ขนาดนี้เลยเหรอ
บทลงโทษก็คือจะต้องใช้ฐานนี้ตีผมให้ได้ใกล้เคียงกับเดซิเบลที่ผมทำมากที่สุดก็คือ 79
ผมใกล้เคียงมากนะ 82
81เหรอ
ไม่กล้าทำแรงเลยอะ
80.9
80.9 พี่บุโกะใกล้เคียงสุด
<laughs> เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ ฉันเผลอกั้นขำแบบเงียบๆเหมือนเขาอะ
เข้าสู่โต๊ะเจริญอาหารที่ 3 รวมร้านยอดนิยมใครก็ชมว่าปังเย้
เออ เฮ้ยแล้วฉันกิน
ปังปังซึ่งสัปดาห์นี้นะครับเราจะรวบรวมเมนูเด็ดจากร้านฮอตที่ popular จนต้องสั่งมากินสักครั้งในชีวิตครับผม
ครับผมร้านแรกนะครับชุดรวมมิตรหมูใหญ่จากสุกี้เรือนเพชรื
อ ม อะไรอ่ะมีตรงกลางคืออะไรอ่ะ
อันที่สองนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นทะเลหอยบวกกุ้งซอสมันปูจากพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันกุ้งน้ำข้นจากถนนเพชรบุรี
อุ้ยอยากกิน อยากกิน
อันนี้เป็ดพะโล้จากซ้งเป็ดพะโล้
ได้ยินชื่อบ่อยมาก และเมนูที่ 4 นะครับสุกี้แห้งเป่าวุ้นทะเลจากร้านเป่าซิงสุกี้ครับผม
อืมอุ้ยน่ากินนะน่ากินนะ
ขนมจีนน้ำยากะทิปูก้อนจากร้านสีตรา
ร้านอร่อย
ผมเคยไปกินเหมือนกันร้านนี้
และสุดท้าย
บักเก็ตใหญ่1เซต KFC ไก่10 ชิ้น
ไก่ KFC สุดรส KFC มันต้องพูดถึงเพราะขึ้นชื่อทุกคนรู้ว่ามันอร่อยยังไง
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
<laughs> น่ารัก
ต้มยำมันกุ้งอ่ะต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำบางที่มันจะไม่ค่อยถึงเครื่องแต่ที่เนี่ยเกินเครื่องเกินเรื่องเขาเรียกมันเข้มข้นแบบมันแบบรสชาติมันคือใช่มันถูกต้องอะครับ
มันเข้มข้น หอมอร่อยถูกต้อง
มันถูกต้อง <laughs>
อร่อยแสนกุ้งมาก เลิศ
เพราะว่าเป็ดมันนุ่มแล้วได้กลิ่นสาบเป็ดอ่ะมันผ่านการทำจนแบบไงนะ
เพราะเป็ดถ้าทำไม่ดีมันจะมีกลิ่นใช่ปะ
มันจะมีกลิ่นสาบ แสดงว่าชอบจริงๆอะเนี่ย
อันนี้คือฟินเหรอ
น้ำเป็ดอ่ะมันแบบหวานมันอ่ะแต่ว่าเค็มตอนสุดท้ายมันจะปิดด้วย
กินอาหารไทยคู่กับเป๊ปซี่แล้วเนี่ยช่วยทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยอร่อยขึ้นจริงๆ
ใช่
เจริญอาหารเนาะกินได้แบบเรื่อยๆเลยกินแบบเพลินๆเพราะว่ามาเป๊ปซี่คู่ซีอาหารไทยอยู่แล้ว
ถูกต้อง KFC ฉันชอบ hot and spicy อร่อยแล้วชอบกินหนังมันกรอบแบบมันเลิศมากอะไรอย่างงี้แต่อะถ้าใครทาน
กรอบ
KFC บ่อยแนะนำนี่ขนมจีนน้ำยากะทิปูก้อน
โอ้
มาถึงเครื่องกินแล้วขึ้นจมูกอ่ะแค่คำเดียวอ่ะ
สำหรับพี่พี่เชื่อว่าทุกคนต้องชอบเหมือนกันเพราะสดร้อนๆแล้วคล่องคอ
อันไหนฮะ
นั่นคือสุกี้นั่นเองจากเรือนเพชร
อืม
กินเรือนเพชร
พอกินเสร็จแล้วพอร้อนๆใช่ไหมเราก็ตบด้วยนี่เลยนี่สดชื่นกินคู่กับไอก็อร่อยเจริญอาหารนะจ๊ะ
นี่ อ่ะ
และแล้วเราก็มาถึงโต๊ะเจริญอาหารที่ 4รวมจานเด็ดเผ็ดแซ่บทุกเมนู
เย้ รสชาติน่ากินมากอ่ะดูสิแต่ละเมนูอ่ะ
น่ากินจริงนะเธอเอาจริง
คนไทยเนี่ยก็ต้องคู่กับอาหารแบบรสเผ็ดใช่ไหม
ใช่
เราจะรวบรวมเมนูเผ็ดที่เป็น signature นะครับ
ๆอื ม
อ่ะ
จากร้านดังที่ทุกคนต้องรู้จักมาไว้บนโต๊ะเดียวกันโต๊ะนี้เลยโต๊ะที่
เลิศ
4 ของเรานะครับร้านแรกเลยนะครับกระเพราเนื้อ
ใช่
ribeye นะครับจากร้านกระเพราปีศาจ
โอ้โห
โอ้ อุ้ยแต่เผ็ด
นี่ผัดกะเพราใช่ไหม
จริง
ใช่
เหมือนบนกระป๋องแบบซิมก็มีผัด
นะ
โอ้เหมือน
กะเพราเหมือนกันนี่ไง
เพราะฉะนั้นจานนี้ของพี่บุโกะ
เดี๋ยวพี่กินกับผัดกะเพราเนื้อริบอายเอง
ร้านที่สองนะครับส้มตำปูปลาร้ากุ้งหอยแครงจากร้านส้มตำไทยสมยงพระรามเก้า อันต่อไปนะครับตำโคตรเกาเหลานะครับซาดิสจากร้านเจนิวตำซาดิสต่อเจนิว
เจ๊
อ่ะต่อไปนี้เรียกแค่ว่าเจนะ
อะไร
เจนิว
และนี่นะครับคือซุปเปอร์เล้งแซ่บๆร้อนๆ
อ๋อซุปเปอร์เล้ง
และอีกเมนูหนึ่งที่สีสันสะดุดตามากคือปูผัดพริกเหลืองครับผม
จะไม่เคยกิน เคยได้ยินบ่อยมาก ตามร้านข้าวต้มใช่ไหมเคยได้ยินเขาพูดกัน
และสุดท้ายนะครับเป็นไก่ย่างสูตรเผ็ด9ชิ้นจากร้านเชสเตอร์กินคู่กับพริกน้ำปลาของทางร้านนะครับจะเผ็ดคูณ2นะครับกินทีนึงนะครับน้ำตาเล็กกันเลย
อืมชิตเกอร์เคยไปกินอยู่ แต่ทานข้าวข้าวมันไก่ เออ เอาละ <laughs>
แม่เนื้อปูหวานและนิ่มมากอันแน่นมาก
แน่นหอม อร่อย
เนื้อนะมันนุ่มมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวของเนื้อเลยนะพอกัดเข้าไปนะมันละลายในลิ้นเลยอ่ะ
จริงปะทำยากนะเนื้อ ที่จะแบบอ
เนื้อปูหวานเลยท่าทาง
ื
เนื้อปูมันแบบมันเหมือนแบบ
ม
เด็กเด้งวุ้นวุ้น
มุนมุน
เป็นวุ้นวุ้น แซ่บมากอ่ะ
อันนี้กับตัวเองอะไรแซ่บกว่ากันครับ
พอๆกัน
<laughs> เกลียด เกลียดคำถามเออ
กระเทียมกับพริกเนี่ยเข้ากันดีมาก อร่อยเลิศ
เนื้อหมูด้วยเปลือกมันมีความหวานนิดๆแล้วพอเล้งเนี่ยมันทั้งแซ่บทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งเผ็ดเลยมันแบบ
มันเข้ากันดี
มันเข้ากัน
ถ้าแซ่บอ่ะเล่นไหนคนดูรู้ว่าเผ็ด
เผ็ดอ่ะ
เห็นไหม
ในลองเผ็ดที่จะห้ามเอามือขึ้นมาทำไง
<laughs>
โอเค
ได้บ้างอ่ะพี่เจนนี่
ห้ามแบบใช้มือแต่ให้คนดู
อ่าโอเค
เหมือนมึงกินส้มตำเนาะ
รู้
จริงรู้เลยเนี่ยรู้เลย
ดูเผ็ดกับกูอีกดูเผ็ดกับกูที่กินเข้ามาแล้วอีก
ปกติเนี่ยกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยดื่มคู่กับเป๊ปซี่
อ่า อ่า
ก็ทานเผ็ดได้ต่อเลยเพราะว่าทานคู่กันแล้วเนี่ยอร่อยรู้สึกว่ามันเจริญอาหารอยากทานต่อ
โอเคครับแต่ละคนกินมาถึงขนาดนี้แล้วเราจะมาเล่นกันอีกหนึ่งเกมดีกว่าเพื่อความคึกคัก เกมนี้มีชื่อเกมว่าแก้วเสี่ยงดวงครับผม และนี่คือเกมแก้วเสี่ยงดวงนะครับกติกาของเกมคือเราทั้ง4คนจะต้องปิดตาแล้วเราจะต้องเทเป๊ปซี่ลงไปในแก้ว โดยแต่ละคนเนี่ยเทได้แค่คนละหนึ่งครั้งถ้าใครนะครับได้ใกล้เคียงกับรอนขอบเนี่ยตรงนั้นที่สุดสีน้ำเงินเนี่ยจะชนะไปและผู้ชนะนะครับจะได้ gift set เป๊ปซี่ line limited กลับบ้านไป
โอ้อยากได้เลยอ่ะเกมนี้จะต้องแบบเชื่อใจตัวเองห้ามโกงเลยนะ
พร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมอันนี้ตรงเรื่องอ่ะพร้อมรอเตะคนเดียวเลยโอเคเลยถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
ไหนอะ
ผมลงแก้วป่ะของผมลงป่ะ ลงนะ
ไหลหรือยังอะไหลหรือยังไหลหรือยัง
ผมหยุด
ไหลหรือยังเอาหยุดแล้ว
หยุดมันรู้สึกถึงความเย็นอ่ะ
ผมลงปะเนี่ยผมลงแก้วผมลงด้วย
หนูยังไม่รู้เลยว่าไหลหรือยังอ่ะ
หยุดหยุดหยุด
อ่ะ
พี่เจ คิดว่าตัวเองระดับไหน
ฉันว่าครึ่งแล้วกันนะ
พี่บุโกะครับคิดว่าฝีมือในการกะของตัวเองอยู่ในระดับไหน
ว่าพอดีเส้นเลยแล้วฟองมันออกมาเพราะมันซ่า
ของผมเนี่ยผมเป็นคนความรู้สึกไวผมมาจับแก้วผมรู้สึกมันเย็นแล้วตอนนี้มันเย็นใกล้ๆเส้นมากเลย
เออ
ของคุณล่ะคุณเต
ไม่ได้นะ
รู้สึกว่าให้มันลงแก้วผมก็โอเคแล้วอะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
นิวชนะเนี่ยนิวน่าจะใกล้ใกล้ที่สุดโอเค
แก้วแรกนะครับเป็นของนิวแก้วที่สองนะครับเป็นของพี่บุโกะแก้วที่สามของพี่เจมี่ และแก้วสุดท้ายครับของคุณเตตะวัน
เออ
เขี่ยคนตกรอบไปที่ดูซิว่า
โอ๊ย ไม่ต้องเคลียร์หรอกกูไปเอง
มาจนไหม
อะไร
ใกล้เคียงโอ้ชนะ
ของนิวเยอะกว่า
นิวเยอะกว่า
นิดเดียว
และผู้ชนะในเกมนี้นะครับคุณนิว จากที่กินเสร็จอยากจะถามทุกคนว่าชอบโต๊ะไหนที่สุด
งั้นฉันก่อนเลย
โต๊ะไหน
ฉันเป็นโต๊ะแรกฉันชอบยกทะเลไทยมาไว้ที่โต๊ะ ฉันชอบหอยแครงลวกสดๆแบบหวานแบบมันต้องอย่างเงี้ยแหละ
ในช้อนหนึ่งต้องมีกี่ตัว
สี่ ต้องสี่แล้วราดน้ำจิ้มพูนๆแล้วก็
กินเข้าไปคำเดียวมันจุยซี่อ่ะพี่ชอบโต๊ะที่สี่รวมจานเด็ดเผ็ดแซ่บทุกเมนู กะเพราริบอายนะพี่ชอบมากเนื้อมันแบบ
เข้มข้นอันนี้อร่อย
มันเข้มข้นแล้วมันหอมมันอร่อย
ส่วนของนิวเนี่ยนิวชอบโต๊ะที่3ร้านยอดนิยมใครก็ชมว่าปัง ชุดสุกี้หมูจากสุกี้เลือดเพชรอ่ะ
ของผมนะครับที่ประทับใจที่สุดคือผมชอบกินอย่างราชาราคาไม่เกี่ยง ซึ่งอันที่ชอบมากๆคือกุ้งเผา
ก็ดูสิก็เปลือกกุ้งอ่ะ
แต่ว่าแกะให้หลายๆคนได้ไงแล้วน้ำจิ้มเด็ด
แล้ว
เนื้อกุ้งมันแน่นมากจริงเนื้อสด
เด้งแล้วมันหวาน
วันนี้ก็เรียกได้ว่าเจริญอาหารกันไปเลยเพราะว่าเราทานคู่กับนี่
ถูกต้องใช่เลยนะคะเพราะกินคู่กับเป๊ปซี่ด้วยนะคะทำให้เพิ่มอรรถรสในการกินอาหารไทยให้อร่อยขึ้นจริงๆมื้อนี้เลยฟินสุดๆ
เย้ และที่สำคัญอาหารไทยนะยังไงต้องกินคู่เป๊ปซี่นะฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะเพราะยังไงเป๊ปซี่คู่สีอาหารไทย
ฉันหิวเป๊ปซี่แล้ว
ครับอยากเจออาหารแบบพวกเรานะครับอย่าลืมร่วมสนุกกิจกรรมโต๊ะเจริญอาหารกับเป๊ปซี่ครับผมเพราะนอกจากจะได้ส่วนลดแล้วเนี่ยยังได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับโต๊ะเจริญอาหารยกโต๊ะแบบที่เห็นในคลิปกันไปฟรีๆเลยครับผม
แล้ววันนี้ไงก็ต้องขอบคุณนะครับเป๊ปซี่ครับผม
ขอบคุณค่ะนี่คู่กับอะไรก็อร่อย
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆทีมงานวันนี้นะครับ
ขอบคุณเลยครับ
ขอบคุณพี่ทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ผ้ากันเปื้อน
ขอโทษนะครับคุณไม่ต้องขอบคุณกูก็ได้ค่ะกลับบ้านเงียบๆก็ได้เดี๋ยวกลับบ้านเงียบๆแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่เจนนี่พี่บุ๊คโกะนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะเต้น้องนิวขอบคุณมากขอบคุณผู้ชมด้วยนะเจนนี่ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับนิวเตพี่บุ๊คโกะพี่เจนนี่นะครับขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจริญอาหารกับเป๊ปซี่
โอเคทุกคนจบแล้วสำหรับ EP ที่ 4 กินกันกับเตนิว Special EP ที่ 4 เนาะเพราะว่า ด้วยความที่เราก็ ใช่ไหมใช่ไหมเธอสมองฉัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะตอนเนี้ย คือต้องบอกก่อนเลยว่าการเป็นการกินที่ทำให้คนดูรู้สึกหิวเลยฉันสามารถเดินไปซื้อเป๊ปซี่แล้วก็กินได้เลย ก็คือสปอนเซอร์คิดถูกมากที่เลือกสองคนนี้เธอแล้วเขาแบบ สองคนนี้คือกินอาหารได้เก่งมากแล้วน่ากินมาก แล้วก็สีสันก็คือบุโกะ คุณบุโกะกับคุณเจนี่ ซึ่งเราก็ชอบอยู่แล้วรายการเธอเที่ยวไทยฉันดูเป็น100 EP นะคะคุณ เพราะว่าแบบ ด้วยความ โบ๊ะบะในมุกในอะไรด้วยความน้องเตด้วยความน้องนิวจริงๆเราก็ไม่ได้มีอะไรท้ายคลิปยาวที่จะพูดถึงเนาะจริงๆเราก็ react ไปเรื่อยๆชม น้องๆไปเรื่อยๆนั่นเองตามที่ทุกคน ดูกัน ปกติแล้วพี่จิ๊บก็พยายามที่จะ react ลงตามที่ทุกคน ขอไว้แล้วก็ เราก็อยากดูด้วย เพราะฉะนั้น หลังๆก็จะไม่ค่อยมีอะไรคอมเมนต์แล้วเนาะแต่ว่าทุกคนก็สามารถคุยกันได้เลยว่าEP นี้เป็นยังไงนะ น้องนิวหล่อจังเลยนะอะไรเงี้ย น้องเตก็หล่อขึ้นนะอะไรเงี้ยสองคนน่ารักด้วยนะอะไรเงี้ย ก็สามารถคุยกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้พี่จะฝากไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ